ในพระธรรมสุภาษิตก็พูดถึงคนโง่ คนโง่เขลา คนชอบเยาะเย้ย คนชั่วร้าย ซึ่งเป็นคนที่ขาดปัญญา ขาดความรู้ความเข้าใจที่จะนำพาชีวิตไปในทางที่ดี ซึ่งสำหรับคนโง่แบบที่รู้น้อย หรือขาดประสบการณ์ที่จะรู้เท่าทันว่าอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ย แบบเนี้ยก็จะโดนหลอกง่าย หรือจะหลงผิดหลงทางได้ง่าย แต่ทั้งนี้ถ้าใส่ใจรับฟังคำแนะนำตักเตือนดีๆ เปิดใจเรียนรู้ มีใจใฝ่ดี มีความยำเกรงพระเจ้า มีจิตสำนึกละอายชั่วกลัวบาปแบบเนี้ยก็จะสามารถพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น รอบคอบมากขึ้นและกลายเป็นผู้มีปัญญาได้ ซึ่งผู้มีปัญญากับคนฉลาดเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าฉลาดแกมโกงหรือมีจิตใจคดโกง คิดการวางแผนชั่วร้ายแบบเนี้ยก็จะกลายเป็นความโง่เขลา หรืออย่างพวกที่ชอบเย้ยหยันคุณธรรมความดี หรือมีอีโก้สูง หลงคิดว่าตัวเองแน่ ไม่จำเป็นต้องฟังใคร ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้พัฒนาอะไรเพิ่มเติมแบบเนี้ย ก็จะกลายเป็นคนโง่เขลา หรือถ้าพอใจที่จะอยู่แบบเฉื่อยชา จมปักอยู่ในอบายมุขพอใจกับความโง่เขลาเบาปัญญาแบบเนี้ยก็มีแต่จะยิ่งตกต่ำเสื่อมทรามลงแล้วก็ต้องเดือดร้อนเสียหายเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเอง ซึ่งการขาดปัญญาก็จะทำให้เป็นคนโง่เขลาแล้วก็จะนำไปสู่ความชั่วร้ายและหายนะต่างๆนะครับ